สนามแข่งขันที่ 29 กับ 30 นะครับ
แล้วไปที่ 2 ตีโดนเต็มใบแล้วติดไปสกูแบ็กไกลไปหน่อยครับผมใบนี
ทีมไหนเข้ารอบเป็นที่2ใน้สาย
กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยฮะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับผมนะก็คู่นี้ครับผมเป็นคู่ระหว่างประธานหนูเจอกับกม.4นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณป่าชูเดชนะครับผมนะที่เชิญเพจเปตองชาติไทยครับมาถ่ายทอดสดการแข่งขันในครั้งนี้ฮะและขอขอบคุณครับชมรมต่างๆที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ครับขอขอบคุณประธานหนูครับผมขอบคุณป่ารัฐวิทย์ขนส่งครับขอบคุณเอกบางใหญ่ขอบคุณอาร์ตพิจิตรครับขอบคุณมทาสายครับขอบคุณชื่อสงวนนะขอบคุณชูบางใหญ่ครับผมขอบคุณ WK ครับขอบคุณเปตองม่วนชื่นครับขอขอบคุณ เปตองยะสื่อสารนะครับ ขอขอบคุณเปตองสวนรถไฟขอขอบคุณเปตองนครรังสิตครับขอขอบคุณเปตองดับนัดครับขอบคุณบางแดนครับขอบคุณเปตองสิงห์พลสนะครับขอขอบคุณบริษัทแกนมาร์เก็ตติ้งนะครับผมนะจำกัดนะครับขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ฮะเอาครับเรามาดูในการแข่งขันกันต่อเลยครับในรอบชิงชนะเลิศครับผมทีมที่ขึ้นมาก่อนคือทีมประธานหนูฮะสมชายยินมิลาบขึ้นมาคุมโซนใบแรกก่อนเลยฮะ เอาครับเรามาดูว่าผมทางด้านทีมของกม.4ครับส่งแจ็คสลาวุฒิศรีบุญเพ็งไปตีนะครับลูกนี้ เข้าวงมา พี่แจ็คสลาวุฒิศรีบุญเพ็ง ลูกนี้จกขึ้นมาแล้วตีเช็ดหัวโอ้โห ไฟนี้โดนเช็ดหัวไปฮะ
ครับ ที 3นะครับคู่ผสมนะครับ สนามแข่งขันที่ 29 กับ 30 นะครับ
แล้วไปที่ 2 ตีโดนเต็มใบแล้วติดไปสกูแบ็กไกลไปหน่อยครับผมใบนี
ทีมไหนเข้ารอบเป็นที่2ใน้สายครับระหว่างสวิตโฮป๋าคมทีมที่ 1 พุ่งวินเนอร์ครับ
โอ้โห ดูว่าพี่แจ็คครับ ยกขึ้นมาแล้วใส่เต็มใบเลยฮะ
ทีมนี้ครับใครเข้ารอบเป็นที่2ในสายครับ
เอาครับพี่สมชายยินมิลาบครับทำยังไงครับลูกนี้เข้าวงมา จบขึ้นมาคุมโซนอีกหนึ่งใบแล้วลูกนี้เก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมไปได้ เอาครับเรามาดูครับ พี่แจ็คสราวุฒิศรีบุญเพ็งครับเข้าวงมา ลูกนี้จุกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โห เต็มใบอีกหนึ่งใบครับเก็บหนึ่งแต้มไปในสนามอีกหนึ่งลูก ยกขึ้นมาครับลูกนี้ ตั้งโอ้โหเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยฮะสมชายยินมิลาไม่สนใจขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบแล้วขึ้นมาเก็บแต้มได้ดีครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมไปได้ครับใบนี้ โอ้ยคนขึ้นไวมากทุกคนในรอบชิงชนะเลิศ นะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับ ใครไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วย นะเอาครับเดิมครับ ลูกนี้เข้าวงมาเดิมสุพรรณบุรีลูกนี้ตีแล้วข้ามหัวไปครับเสียหนึ่งแต้มในสนามอยู่ และลูกนี้มือยังเหลืออีกหนึ่งใบครับจะทำยังไงครับอย่างนี้ กราบสวัสดีทุกคนด้วยฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ฮะใครไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยครับผม เอาครับเรามาดูครับลูกนี้เข้าวงมา เดิมสุพรรณบุรีลูกนี้ตามไปอีก1ใบครับเสีย1แต้มในสนามอยู่ครับตอนนี้โอ้โห เอายังไงฮะ เอาครับลูกสุดท้ายของกม.4 จะทำยังไงครับใบนี้ เข้าวงมา จบครับ ใบนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับแล้วเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามให้กับทีมไปได้ เอาครับเรามาดูครับผมน้องทีครับผมรัชตะคำดี ทีสุโขทัยครับลูกนี้ตีโดนรับ1ตีติดรับ2โอ้โหลูกในมือเหลือเยอะมากครับผมดังนั้นทีมของประธานหนูฮะเกม11ครับใครถึง11แต้มก่อนเกม13ใช่ไหมครับใครถึง13แต้มก่อนคว้า 30,000 ครับผม ใครแพ้ได้แค่10,000เดียวโอ้โห ได้ 30,000 แล้วได้ถ้วยรางวัลไปด้วยนะครับน้องทีลูกนี้ตีไปเลยหัวไปครับผมใบแรก ลูกนี้เข้าวงมาครับ รัชตะคำดี ทีสุโขทัย จุกขึ้นมาแล้วใบที่2ตีขยายโซนออกไปแล้วเก็บ1แต้มในสนามให้กับทีมไปได้ครับผมใบนี้ เอาครับ1แต้มในสนามนี้มีแล้วฮะ ลูกนี้ครับจะขึ้นมาคุมโซนเก็บแต้มที่2ได้หรือเปล่าครับผมน้องที จบขึ้นมาครับ โอ้โหต้องแบบว่าดิ่งพระสุธาครับผมใบนี้เก็บ2แต้มในสนามไปได้ครับผมลูกนี้ทางด้านทีมของประธานหนูฮะ